สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับรายการคนกวนข่าวข่าวกวนคนอีกครั้งนะครับแสบหามันเจ็บเจ็บคันคันทุกเรื่องราวทั้งคนทั้งข่าวมาติดตามกันที่ผู้จัดกวนนะครับบุคคลที่ฮอตฮิตในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับช่วงนี้มักจะไปผุดไปโผล่ที่ตรงนั้นตรงนี้ตรงที่มีความชุ่มฉ่ำทางผลประโยชน์สูงนะครับวันนี้นะครับจะจะสัมภาษณ์นะครับเจ้ดอนะครับหรือว่าเจ๊เป่าของพวกเรานะครับพบกับตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอ๋อสวัสดีค่ะคุณแหลม
สวัสดีครับเจ้ดอครับ
ค่ะ เอ่อวันนี้จะรับซาลาเปาหน้าไหนคะ
มีกี่หน้าล่ะครับ
อ๋อตอนนี้นะคะเท่าที่มีอยู่ตอนนี้นะคะมีอยู่ทงทนถาวรที่สุดคือหน้าด้านค่ะ
ถามจริงๆเถอะครับว่าเป็นอะไรกับเห็ด
เอ๊ะทำไมเหรอคะ
ก็เห็นไปโผล่ตรงนู้นโผล่ตรงนี้โผล่ตรงนู้นโผล่ตรงนี้
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
เจ้ดอเนี่ยไม่ใช่ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้หรอกค่ะ
แล้วใครตั้งให้
อ๋อแต่ คนที่เขาเห็นเราไงก็เลยไปผุดตรงนั้นไปโผล่ตรงนี้
เอาแล้วชาวบ้านไม่ตกกระใจเหรอ
ก็เลย ก็ ก็จริงๆแล้วจริงๆมันมันไม่ได้ชื่อนี้ก่อนด้วยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเขาเขาให้ฉายาหลายชื่อค่ะ
ฮะ ชื่ออะไร เช่น
เช่นตอนเนี้ยตอนแรกเนี่ยนะคะจะให้ชื่อว่าซาลาเปาเห็นไหมคะหน้าเป็นซาลาเปาอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
แล้วก็พอเนื่องจากไปผุดตรงนู้นไปโผล่ตรงนี้เขาก็เลยให้ชื่อว่าเจ๊ดอค่ะ
นี่แหละครับฉายานะครับที่มาของเจ๊ดอนะครับ
อืม อืม
เจ๊ดอครับสถานที่แบบไหนที่เจ๊ดอมักจะไปโผล่เป็นสถานที่หรือว่าเป็นบรรยากาศแบบไหนครับ
ทั้งบรรยากาศและทั้งสถานที่ค่ะบรรยากาศต้องชุ่มฉ่ำเป็นที่ที่ชุ่มฉ่ำทางผลประโยชน์มีความชุ่มฉ่ำมากๆเนี่ยนะคะเจ๊ดอก็จะไปปรากฏตัวที่นั่นค่ะ
เช่น
เช่น
ที่ไหนบ้าง
ก็มีคมนาคมก็ไปผุดมาแล้ว
แล้วที่ไหนอีกครับ
กลาโหม
กลาโหม
กลาโหมแล้วก็กระทรวงมหาดไทย
มหาดไทยแล้วล่าสุด
ล่าสุดเนี่ยโอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยโอ้โหที่
ไปโผล่ที่ไหนครับ
นี่กระทรวง พาณิชย์ค่ะส่วนที่
โอ้โห ตรงนี้สงสัยมีความชุ่มฉ่ำ
ข้าวเป็นยุงยงโอ้โหเป็นตันเลยอะค่ะ
มิน่านะครับนี่เจ๊ดอของเรานะครับอ้วนขึ้นเป็นตันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เห็นไหมคะอ้วนมากเลยค่ะ
เจ้ดอครับ
ค่ะ
ขอถามคำถามส่วนตัวหน่อยนะ Exclusive หน่อยนะครับเรื่องส่วนตัวนะครับ
โอ้โอ อ่ะ
ปกติแล้วผมเห็นบางคนเขาก็สะสมภาพเขียน บางคนก็สะสมรถโบราณหรือสตงสแตมอย่างนั้นแต่ทำไมเจ้ดอของเราเนี่ยแปลกมากสะสมตู้เย็นมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
อืม อือฮึ คือดิฉันเนี่ยนะคะความจริงแล้วไม่ใช่รสนิยมแปลกอะไรหรอกนะคะแต่ว่าคุณสามีสิคะ
ไม่แปลก ทำไมล่ะครับ
เนี่ยบอกทุกครั้งที่จะแสดงความรักนะคะ
เหรอ
ก็จะเอาตู้เลนมาแลกค่ะ
ตู้เย็นมาแลก
อ๋อเนี่ยจะเห็นไหมที่บ้านเต็มไปหมดเลยค่ะเห็นไหมคะเต็มหมดนี่ยังตามยึดมาไม่หมดนะคะ
แล้วล่าสุดเนี่ย
โอ้ล่าสุดเนี่ยล่าสุดที่โรงแรมเวสต์อินค่ะเนี่ยเพิ่งเอามาเนี่ยนะคะ
ยังไง ครับ ฮะ
เพราะว่าเนี่ยแหละก็เรื่องจากเขาจะแสดงความรักสามีดิฉันจะแสดงความรักเมื่อไหร่แล้วก็จะเอาตู้เย็นมาแลกค่ะ
ขอเพิ่มเติมอีกกระติ๊ดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
น่าแปลกใจว่าในบ้านเนี่ยทำไมตู้เย็นมันมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลาง
โอ้ยนี่จริงๆแล้วนี่มีมากกว่านี้นะคะ
ทำไมครับ
ที่แบบที่มีขนาดหลายขนาดเนี่ยไปตามเก็บมาคือขึ้นอยู่กับความรักค่ะขนาดของความรัก
อืม การแสดงความรัก
ใช่ค่ะสามีอีฉันนะคะ
ฮะ ครับยังไงล่ะครับ
ขึ้น ความรักขึ้นอยู่กับขนาดคิวของตู้เย็นค่ะถ้านอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณห้าคิว
<laughs> ครับ
ห้าจุดเก้า
ฮะ
คิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าที่บ้านนะคะต้องสิบห้าคิวขึ้นไปค่ะ
ฮะ ความรักถึงจะเต็มเปี่ยมนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ คุณแหลมนี่พูดมาตั้งนานแล้วนะคะ
ทำไมล่ะครับ
ดิฉันจะต้องไปรีบเตรียมตัวแล้วค่ะ
รีบไปไหนรีบไปไหนครับเจ๊ดอ
น้ำมันจะมาแล้วอ่ะก็ต้องเตรียมตัวไปผุดไงคะ
น้ำมาแล้ว เตรียมตัวอะไรครับ ปกตินะครับท่านผู้ชมครับน้ำลดตอผุดแต่รอบนี้ขอเตือนชาวบ้านนะครับน้ำมาระวังนะครับดอผุดครับ
ฮะ
เจ๊ดอครับอยากจะถามถึงคุณสามีหน่อยช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหช่วงนี้นะคะเขาดีดีค่ะดิฉันจะมีความสุขมากๆเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าถึงบ้าน
เป็นไง ดียังไงครับ บ้านก็ถูให้
อ่าถูบ้านกวาดบ้านล้างถ้วยล้างชาม
ล้างถ้วยล้างชาม อืม
แม้แต่กางเกงในก็ซักให้ค่ะ
ฉันไม่เคยคุยโมไม่เคยคุยโตคุยโวสักวัน ตื่นเช้าขึ้นมาก่อนลาหน้าแปรงฟัน ต้องซ้อมเมียแก้เพลียทุกทุกวัน ขึ้นศอกลงเข่าเมียฉัน จนเธออกสั่นขวัญแขวนแล้วเออ